สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่บ้านแพ้วนะครับ นี่พามาดูที่ดิน1 ไร่ 2 งานนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ แปลงนี้นะครับ อยู่ บริเวณอบต.ชัยมงคลนะครับห่างจากโรงพยาบาลบ้านแพ้วประมาณ2 กิโลเท่านั้นนะครับ ผมจะค่อยๆพาเดิน ตกนิดนึง แปลงนี้ครับมีผลไม้ทุกอย่างแล้วนะครับ มีทั้งมะพร้าวตลอดแนวนี้ครับเป็นมะพร้าวทั้งหมดเลยนะครับ ข้างหน้าก็เป็นกล้วยครับเป็นพืชผักสวนครัวนะครับ แปลงนี้ได้ความยาวสัดส่วนมากนะครับหน้ากว้างอยู่ที่31 เมตรนะครับ ลึกอยู่ที่136นะครับความลึกนะครับ ผลผลิตก็ ติดต่อออกผลแล้วนะครับมีมะนาวมะเขือมีทุกอย่างครับ ที่ คุณไม่ต้องออกไปไหน ในน้ำก็ นะครับ มีปลา ผมจะพาให้ดูรอบๆนะครับ ปล่อยปลาบึกปลาสวายปลาทุกอย่างครับปลาเกล็ดปลาหนังมีหมดครับ พร้อมทานนะครับ นี่คือเพิงพักครับ หน้าบ้านมี ต้นสักใหญ่นะครับ นี่บริเวณแปลงนะครับ แปลงนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความคุ้มค่าของ พื้นที่นะครับ ซึ่งพื้นที่ก็ ปลูกพืชผักครบทุกอย่างเรียบร้อยครับในน้ำมีร่องมีปลา นะครับสิ่งมีชีวิต ที่ เมื่อ ท่านผู้ชมครับ เข้ามาอยู่แปลงนี้นะครับ ก็คือ ท่านก็ไม่ต้องลงทุนอะไรแล้วแทบจะไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนทั้งสิ้น ตะไคร้ พืชผักสวนครัวมีครบครับ มีทั้งไม้ยืนต้นและไม้ล้มลุกมีบัว นะครับ ยาวมากครับแปลงนี้ ยาวสุดๆไปเลย ได้เป็นเนื้อที่ร่องนะครับ3ร่องนะครับ 3-4 ร่องครับ นะครับ โอเคนะครับ ครับเส้นนี้เป็นเส้นอบต.ชัยมงคลนะครับ คลองที่ผ่านข้างหน้านี้ครับหน้าถนนลาดยางนี้ครับเป็น คลองตะขำนะครับ ข้างหลังที่ตรงไปนี่นะครับไปทะลุบ้านแพ้วนะครับผม อันนี้คือคลองใหญ่นะครับ คลองใหญ่ที่ ติดกับถนนลาดยางนี้เลยนะครับซึ่งนี่คือหน้าแปลงเรานะครับ นี่ครับนี่คือถนนนะครับ
เป็นนัดหมู่บ้านเล็ก
แปลงนี้ครับพูดถึงความคุ้มค่านะครับ ผมตอบเลยว่าคุ้มค่ามากครับ ไม่เกินครับผลผลิตที่ในสวนไม่เกิน10ไม่เกิน5ปีอ่ะผมให้5ปีผลผลิตที่ได้ในสวนเนี่ย ก็ เป็นค่าที่ดินได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลานะครับ หรือว่าเป็นกล้วยเป็นมะพร้าวนะครับ แค่ท่านตัดมะพร้าว ก็คุ้มค่าแล้วครับ ผมจะให้ดูนี่ผลผลิตที่พี่เขาเก็บมาเมื่อเช้านี้นะครับที่จะเอาไปขายตลาด
ว่าหนูส่งตัวเนี้ยไปให้เขาดูแล้วแหละ ตอนที่พี่ส่งรูปมาให้หนูก็เลยส่งไปให้เขาดู
นี่ครับผมความสวยงามของร่องสวน
อ๋อนี่หนูเอาไปลงที่ตัวเองค่ะ หนูซื้อไว้ที่ลาดลีค่ะ อันนี้แฟนเขาเพาะเองก็เลยเอาไปลง ที่ทำ
เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
ได้นะคะ
นี่คือความสมบูรณ์ของธรรมชาติร่องสวนนะครับ เราอยู่กันที่บ้านแพ้วนะครับ นี่คือสมุทรสาครนะครับ ที่ซึ่งธรรมชาติน้ำดิน สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ไม่ว่าท่านจะปลูกอะไรนะครับ ก็ เห็นผลเร็วคุ้มค่า นะครับ ผมจะพาไปดู ข้างหลังแปลงนะครับ นี่คือด้านหลังแปลงเรานะครับ นี่ครับหลักเขตเรา ก็นี่นะครับ มะพร้าวน้ำหอมครับผม ต้นนี้ไม่น่าจะเกิน2 ปีครับลูกเต็มต้นครับผม ตอนนี้นะครับราคาตัดนะครับจากสวน นะครับลูกละ20นะครับผม นั่นก็อีกต้นหนึ่งครับ ลูกละ20นะครับ แค่2ต้นนี้นะครับ เอาแค่ต้นละเครือนะครับ ก็200เข้าไปแล้วมั้งครับเนี่ย200 300แล้วครับ นี่คือความคุ้มค่าในที่ดินแปลงนี้นะครับนี่มะนาวครับผม เพิ่งจะลงได้ไม่นานนะครับ ดูครับว่ามันดกขนาดไหน เห็นนะครับ มันเต็มต้นจริงๆครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้นครับแล้วก็นี่มะนาวเป็นสวนเกษตรผสมผสานนะครับ เต็มต้น และนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ นี่อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ออกผลผลิตนะครับ ที่ยังไม่ออกที่กำลังจะออกก็มีครับเนี่ยตลอดแนวเนี่ยครับทั้งแนวเลยครับ มีครบครับ ครบมากๆครับแปลงนี้ขอบอก คุ้ม ราคานะครับเดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปครับแต่ผมจะบอก คร่าวๆไว้นะครับที่นี่นะครับ1ไร่2 งาน77 ตารางวานะครับ นี่คือด้านท้ายแปลงนะครับ ที่มันมีมะพร้าวเยอะๆนะครับ ใช่หมดเลยนะครับที่เห็นในกล้องนี้คือใช่หมดเลยนะครับ4ร่องครับ ครับราคานะครับอยู่ที่ตารางวาละ 8,000 บาทนะครับ เรื่องราคานี้เราคุยกันได้ครับ ซื้อของต้องมีต่อรองครับผม ได้มากได้น้อยงั้น คุยกันอีกทีครับว่าเราคุยกันถูกคอแค่ไหนครับ ดกจริงๆเลยครับมะพร้าวที่นี่ แต่มันก็เตี้ยมากครับเนี่ย เตี้ยมาก เห็นไหมครับ แค่เก็บมะพร้าวอย่างเดียวนะครับผลผลิตที่ได้จากในสวนเนี่ยนะครับ ผมว่าก็ได้ค่าที่คืนแล้วครับ พูดกันอย่างนี้เลยตรงๆครับ นี่ขนาดว่ายังลงไม่เต็มพื้นที่นะครับ ผลผลิตเนี่ยครับ ถ้าลงเต็มๆนี่ก็อ๋อทั้งมะม่วงลำไยนี่ได้อีกเยอะเลยครับ แปลงนี้ครับติดทั้งคลองใหญ่ติดทั้งถนนใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ได้พลุ้งพล่านมากนะครับค่อนข้างสงบ นะครับ เป็นความส่วนตัวสูงครับผม แต่ก็ไม่ได้เปี่ยวนะครับมีแปลงเพื่อนบ้านที่เขาก็ทำบ่อปลานะครับ ซึ่งที่นี่เรื่องความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับ มีสายตรวจวิ่งตลอดครับ แล้วแถวนี้ครับบ้านคนมีตังค์ทั้งนั้นครับมีสวนมีไร่ครับ เขาไม่เป็นขโมยกันหรอกครับ นี่ครับนี่คือ ด้านท้ายแปลงถ่ายเข้ามายันบ้านนะครับหน้าแปลงนะครับมีต้นสักนะครับ3ต้น4ต้นด้วยกันนะครับ นี่คือยาแผ่นยาวมาข้างในร่องสวนเรานะครับ นานครับยาวมากครับ ยันสุดนู่นเลยนะครับ ทุกร่องมีน้ำผ่านตลอดนะครับไม่เคยขาดนะครับน้ำที่นี่ มีบัวสวยงามครับ นี่คือหลังแปลงนะครับ มีผักเยอะๆดูกันให้เต็ม คลิปนี้จะยาวนิดนึงครับเพราะแปลงนี้ผมว่าสวยจริงๆแล้วราคาก็ถูกที่สุดเท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้แล้วด้วย เพราะปกติแถวนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าตารางวาละ 9,500 ถึง 12,000 นะครับแต่แปลงนี้ครับตารางวาละแค่ 8,000 ถือว่าคุ้มสุดๆนะครับ ผลพริกก็ออกดอกแล้วนะครับ ออกผลนะครับ ผลผลิตมีให้เก็บเกี่ยวตลอดครับ ส่วนปลามีเพียบครับ นี่ครับต้นสักต้นใหญ่4ต้นหน้าแปลง โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังอีกทีนะครับ ครับผมจะสรุปนะครับแปลงนี้นะครับ1 ไร่ 2 งาน77 ตารางวานะครับหน้ากว้าง31 เมตรนะครับ แล้วก็ ลึก136นะครับ มีพืชผลไม้ในสวนให้พร้อมเก็บเกี่ยวนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ ตารางวาละ 8,000 บาท นี่ต่ำที่สุดในตอนนี้แล้วครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ